สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก้าวไกล แฉ ร่างแก้รัฐธรรมนูญของพลังประชารัฐ เปิดช่องโกงงบประมาณ และไม่ต้องรับโทษ ACT ออกแถลงการณ์คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐที่เปิดทางให้เกิดการคดโกงงบประมาณของประเทศ จากกรณีจะให้สส.สอดแทรกก้าวก่ายการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการได้ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย หรือ ACT ออกแถลงการณ์เรื่องคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เปิดทางให้เกิดการคดโกงงบประมาณของประเทศ โดยเนื้อหาระบุว่า แถลงการณ์องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย เรื่องคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เปิดทางให้เกิดการคดโกงงบประมาณของประเทศ ตามที่พรรคพลังประชารัฐได้ยื่นขอแก้ไขรัฐธรรมนูญให้ตัดบทลงโทษสส สว และกรรมาธิการที่แทรกแซงการจัดทำงบประมาณประจำปีตามมาตรา 144 และตัดข้อห้ามมิให้สส และสว แทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตามมาตรา 185 นั้นทางองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเห็นว่าการแก้ไขดังกล่าวจะทำให้การต่อต้านคอร์รัปชันของประเทศล้มเหลว เพราะการตัดบทลงโทษดังกล่าวเปิดโอกาสให้ฝ่ายนิติบัญญัติสามารถสอดแทรกก้าวก่ายการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการที่เป็นฝ่ายบริหารได้โดยง่าย ซึ่งจากที่ผ่านมางบประมาณแผ่นดินได้ถูกจัดสรรอย่างไม่เป็นธรรม มีการคดโกงเกิดขึ้นอย่างมากมายจากการสอดแทรกใช้อำนาจหน้าที่อย่างไม่ถูกต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามที่พรรคพลังประชารัฐได้ยื่นขอ นอกจากจะเปิดทางให้เกิดการคดโกงแล้ว ยังขัดต่อหลักธรรมาภิบาล และการมีผลประโยชน์ทับซ้อนตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตคริสตศักราช 2003 ที่ไทยเป็นสมาชิกอยู่การต่อสู้เอาชนะคอร์รัปชันต้องชัดเจนทั้งทางหลักการและวิธีการ การมีมาตรการที่ครอบคลุมปฏิบัติได้จริงจัง จึงจะพิสูจน์ความเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง และวาระแห่งชาติในการต่อต้านคอร์รัปชันได้ การลดทอนให้เหลือเพียงหลักการลอยๆ ไม่มีแนวปฏิบัติปราศจากบทลงโทษ แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจ เด็ดขาดในการปราบปรามคอร์รัปชันทำให้คนโกงย่ามใจ คนไทยทั้งชาติอยู่ในสภาวะของการจำยอมกับการโกงของผู้มีอำนาจอีกครั้งหนึ่ง คนไทยต้องการเห็นการเมืองที่สูงด้วยจริยธรรม ต้องการรัฐธรรมนูญที่ศักดิ์สิทธิ์จริงใจ ต้องการเห็นประเทศชาติมีการพัฒนาอย่างโปร่งใส เป็นธรรม และที่สำคัญต้องการหลุดพ้นจากวงเวียนการคดโกงของนักการเมือง ข้อเสนอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสองประการดังกล่าว จึงเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันขอคัดค้านการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสองมาตราดังกล่าวอย่างถึงที่สุด และขอเชิญชวนให้ประชาชน สื่อมวลชน และทุกภาคส่วนของสังคม ร่วมผนึกกำลังในการต่อต้านครั้งนี้ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับงบประมาณแผ่นดิน และผลกระทบที่เลวร้ายที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย 20 มิถุนายน 2564 ด้านศิริกัญญา ชำแหละร่างพลังประชารัฐ แก้มาตรา 144 ถึง 185 เปิดช่องสสสว รุมถึงใช้งบหาเสียงเลือกตั้ง แถมโกงแล้วเอาผิดไม่ได้ นางสาวศิริกัญญา ตันสกุล สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล ในฐานะกรรมาธิการกมธ.พิจารณาร่างพระราชบัญญัติพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 กล่าวว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้ร่างแก้ไขของพรรคพลังประชารัฐได้เสนอให้แก้ไขมาตรา 144 และมาตรา 185 ที่จะเปิดช่องให้สสและสวซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติเข้าไปแทรกแซงการทำงานของข้าราชการและการจัดสรรงบประมาณได้โดยไม่มีโทษตามกฎหมายทั้งนี้สาระสำคัญของการแก้ไขมาตรา 144 ของนายไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐคือยังคงห้ามไม่ให้สส สว และกมธ.ของร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีร่างพรบงบประมาณกลางปีและร่างพรบโอนงบประมาณแปรยติในเชิงการขอเพิ่มงบประมาณและยังคงให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยการกระทำของฝ่ายนิติบัญญัติแต่ตัดส่วนที่เป็นบทกำหนดโทษและกลไกในการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นการให้ข้าราชการทำหนังสือแจ้งเมื่อพบการกระทำความผิดการให้อำนาจปปช.มีอำนาจส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยรวมทั้งส่วนที่ว่าด้วยการเรียกเงินคืน นางสาวศิริกัญญากล่าวว่า 3 ปีที่ผ่านมาที่บทบัญญัติมาตรา 144 ของรัฐธรรมนูญ 2560 บังคับใช้ แสดงให้เราเห็นแล้วว่าบทบัญญัติดังกล่าวมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเส้นแบ่งที่ไม่ชัดว่าอะไรคือการกระทำที่มีผลต่อการเพิ่มงบประมาณที่ผ่านมาก็มีกมธ.ที่สามารถลงมติเพื่อเพิ่มงบให้หน่วยงานอยู่ แน่นอนว่าเราแปรยติไม่ได้ แต่การแสดงความคิดเห็นว่างบสวัสดิการประชาชนควรเพิ่มขึ้นเราทำได้หรือไม่ซึ่งความไม่ชัดเจนตรงนี้ทำให้เกิดการตีความกฎหมายอย่างไม่มีขีดจำกัดและเป็นเครื่องมือในการโจมตีทางการเมืองอย่างที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลโดนในช่วงหลังการอภิปรายงบประมาณที่ผ่านมา แต่ในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ได้แก้ไขเรื่องที่เป็นปัญหาตรงนี้ ส่วนที่เป็นปัญหายังคงอยู่ แต่เลือกไปตัดส่วนบทกำหนดโทษและบทที่ว่าด้วยกลไกการตรวจสอบแทน ส่วนนี้ทำให้ตนเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรานี้ของนายไพบูลย์เป็นการแก้เพื่อเอื้อให้พวกของตนมีช่องทางในการแทรกแซงงบประมาณเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องรับผิดชอบมากกว่า นางสาวศิริกัญญากล่าวว่าเราต้องมองการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 144 คู่กับการแก้ไขมาตรา 185 ที่เดิมกำหนดห้ามสสและสวเอาไว้ 3 เรื่อง คือ 1. ห้ามแทรกแซงการทำงานในหน้าที่ของราชการ รัฐวิสาหกิจและอปท. 2. ห้ามทำให้ตนมีส่วนในการใช้งบประมาณหรือมีส่วนในการเห็นชอบโครงการของหน่วยงานรัฐ และ 3. ห้ามแทรกแซงการแต่งตั้ง โยกย้าย เลื่อนขั้นเงินเดือน หรือการพ้นจากตำแหน่งของข้าราชการ ซึ่งในรัฐธรรมนูญฉบับที่พลังประชารัฐกำลังจะแก้ไขนี้ ตัด2ข้อแรกออก เหลือเพียงการห้ามแทรกแซงการแต่งตั้งโยกย้าย เพียงข้อเดียว จะเห็นว่าสิ่งที่ร่างรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐแก้ไข จะบอกว่าแก้เพราะต้องการทำลายภาพความไม่ไว้ใจนักการเมืองที่เขียนเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ 2560 ก็คงจะไม่ใช่ เพราะการแก้ทั้งสองมาตราไม่ได้แก้ที่สาระสำคัญของความไม่ไว้ใจนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเลย แต่เป็นการแก้เพื่อทำลายกลไกการตรวจสอบและข้อห้ามที่ทำให้ตนเองแทรกแซงข้าราชการและงบประมาณยากเท่านั้น นางสาวศิริกัญญากล่าวอีกว่าตนตั้งข้อสังเกตว่าพรก.เงินกู้ 500,000 ล้านมีส่วนแผนงานฟื้นฟูที่เป็นเหมือนเช็คเปล่าให้รัฐบาลเอาไปใช้ได้ในปีงบประมาณหน้าอีกประมาณ 170,000 ล้านบาทจะมีการตั้งงบประมาณโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของฐานรากที่เป็นโครงการระดับจังหวัดราว 45,000 ล้านบาทรวมทั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้เป็นการเปิดให้สสและสวเข้ามาแทรกแซงการเริ่มทำงบประมาณของปี 2566 ซึ่งเป็นโค้งสุดท้ายก่อนจะมีการเลือกตั้งครั้งหน้าน่าสังเกตว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้อาจเป็นการเปิดทางหาเงินเลือกตั้งสำหรับนักการเมืองบางกลุ่มร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคพลังประชารัฐคือการยอมรับว่านักการเมืองไม่น่าไว้วางใจและทิ้งส่วนที่มีปัญหาเอาไว้แบบเดิมแต่ไปแก้ไขส่วนที่เป็นกลไกตรวจสอบเพื่อให้นักการเมืองสามารถกระทำผิดได้ง่ายขึ้นและไม่ต้องรับโทษคิดว่าถ้าพรรคพลังประชารัฐอยากแก้ไขปัญหาจริงๆแก้ไขเนื้อความที่ไม่ไว้ใจนักการเมืองและทำให้กลไกการผลักดันงบประมาณลงพื้นที่ที่ทำกันเป็นปกติอยู่แล้วให้ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะทำอย่างโปร่งใส ประชาชนตรวจสอบได้ ไม่ใช่ปกปิดสิ่งที่พวกท่านทำกันเป็นปกติเอาไว้ให้อยู่นอกระบบ แล้วไปตัดกลไกการตรวจสอบที่จะยิ่งทำให้การผลักดันงบประมาณ ยิ่งไม่มีการตรวจสอบ และเปิดช่องให้เกิดการคอร์รัปชันง่ายขึ้นไปอีก นางสาวศิริกัญญากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ